สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ้ามื้อนี้พามากินตำบักหุ่งเนาะเดี๋ยวอันตำบักหุ่งมาซะก่อนนะจ้ะพามากินให้เบิ่งยั่วๆแซ่บๆไปเลยจ้ะ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเฮานี่แหละจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ้ามื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งเด้อจ้าอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่วงเวียนช้างเนาะจ้าร้านตั้งอยู่หมองนี้เลยจ้า อยู่ข้างวงเวียนช้างเลยเนาะอันนี้เป็นไก่ย่างจ้า อันนี้ก็สิมีไก่ย่างแล้วก็ส้มตำรสเด็ดเลยจ้ะ ไก่ย่างกับรสเด็ดพี่น้อง ไก่ย่างจ้ะ ไม้ละห้าบาทไก่ย่างไม้ละห้าบาท อันนี้ก็ส้มตำรสเด็ดจ้ะ ต้องรอคิวกันด้วยจ้ะคิวเพิ่นยาว วิวก็ดีดีจ้ะอยู่หมองนี้ อยู่ข้างกับกับวงเวียนช้างเลยจ้ะ อืม ข้างวงเวียนช้างเลยจ้ะรถผ่านไปผ่านมาก็พอได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตอันตำบักหุ่งให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ อันนี้มาอัปเดตให้เบิ่งร้านหม่องตั้งเนาะจ้ะหม่องตั้งของร้านก็อยู่หม่องนี้จ้ะอยู่ละแวกนี้อยู่บริเวณนี้ละจ้ะ อันมากินกับมาปูสาดกินจ้ะนั่งกินแบบธรรมชาติบ้านเฮานี่ละจ้ะ แบบ อีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ แซ่บๆจ้ะบริเวณหม่องนั่งก็ อ่ากว้างขวางดีเนาะจ้ะนั่งเบิ่งรถแล่นไปแล่นมาเนาะจ้ะ นี่ก็ทีมงานเนาะจ้ะทีมงานผู้มากินนำกันก็มีอยู่สองคนนี่ละจ้ะ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะตอนกินเนาะอ่าเด้อจ้าตำบักหุ่งเฮาก็ได้มากแล้วเด้อจ้า
อาจารย์อยู่บ่พี่
อันนี้ก็คือตำไทยไข่เค็ม หมูยอจ้ะบวกเพิ่มหมูยอแล้วจ้ะโอ้ยอ่าหน้าตาก็อันน่าอร่อยเด้อจ้ะอันคนกวนก็กวนกวนดอกจ้ามันกินแซ่บมันบ่แซ่บก็จังเบิ่งกันเด้อพี่น้องอันนี้
พี่ อาจารย์บ่ เอาบ่ละอาจารย์นี่นะ
เอาจ้ะเอาเอาอันนี้ตำไทยยั่วๆเด้อพี่น้องเด้อตำ
อ่ะ สอนเอาอยู่บ่ ไอ้แสงเอาสอนบ่
ตำไทยคือเก่าจ้ะ
เอา
อันนี้เป็นตำไทยอันนี้ไก่ย่างจ้าไม้ละห้าบาทเด้อจ้ะ
เอา
หากินได้ ยากๆมากๆเลยจ้ะเห็นนะจ้ะไก่ย่างไม้ละห้าบาทจ้ะ
อย่าบอกละ
น้ำลายมันสิฟงใส่ พี่อย่าบอกหลายน้ำลายมันสิ
นี่พี่น้องการกินไก่ย่างที่ถูกต้องถูกวิธีถ้าเกิดแห้งเหรอแห้งเหรออ่ะ
พี่เอฟ
มันสิแซ่บเอาเองมาเลย
ร้านนั้นคือควรหลาย
นี่นะพี่น้อง
ฮะพี่
ตำบักหุ่งของทุกกัน
พี่
อืม
ร้านนั้นคือควรหลาย
อืม พี่น้องยัดเข้าปากเถอะยัดเข้าเนาะ
มันต้องกินคำใหญ่ๆตัว
นี่ปูแล้วนะพี่น้องอืม ปูกับมี เหลืออีดีพี่น้อง อันนี้ก็ปู
พี่ กล่องมันแหล่บ่น้ำกล่อง
ปูหน้านะพี่น้อง ตำซั่วจ้ะตำซั่วยั่วๆเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วพี่ ภาพมันชัดบ่ล่ะพี่
อืมอืมแบบ
ไอ้ช่าง
จังหวะกันพี่น้องกินก่อน